พามาชมนะครับ Isuzu D-max All New นะฮะคันนี้ทำการล้างตู้นะครับ flushing ด้วยนะฮะในชุดโปรโมชั่น flushing Air นะครับด้วยเครื่องแบบนี้ฮะ ตอนนี้มี report ออกมาแล้วนะฮะตัวนี้ report นี่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นการแว็กนะฮะการเช็ครั่วรวมถึงการอัดน้ำยานะครับ เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้มี report ให้ด้วยนะฮะ รวมถึงล้างแอร์นะครับ ไม่ถอดตู้ตัวนี้นะครับ ทำการอบโอโซนให้ฟรีนะฮะเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คอุณหภูมิกันหน่อยตอนนี้ฝนตกๆเลยนะฮะนี่ฮะ หน้าร้านฝนตกนะฮะ นี่แน่นๆเลยในร้านนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าด้านในตอนนี้เห็นฝ้าขึ้นแล้วนะ ฝ้าขึ้นตรงนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าอุณหภูมิได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ โอเคนะครับมาดูนะฮะเราวัดค่า นี่ฮะ22นะครับ21 22นี่คือความเร็วลมนะฮะต่อกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในส่วนของข้างด้านล่างนะฮะอุณหภูมิ C หรือเซลเซียสนั่นเองนะครับอยู่ที่17นะฮะ16ไล่ลงมาต่ำๆเรื่อยๆนะฮะ นี่ฮะ อ้าวดับไปแล้วนะฮะวัดใหม่ก็ได้ครับ เปิดมาครับโอเคครับ กดไฟให้ดูฮะนี่ฮะ ความเร็วลมมาดูกันหน่อยนะครับ20นะฮะ20นี่ฮะอุณหภูมิต่ำลงมาแล้ว14แล้วนะครับ ถือว่าเย็นเฉียบเลยนะฮะเย็นเฉียบเลย เย็นมากๆถึงต้องหาผ้าห่มนะ ภายในนี้หอมสดชื่นมากๆเนื่องจากว่าเราทำการอบโอโซนให้ฟรีนะแถมฟิลเตอร์ให้ด้วยนะในชุดโปรโมชั่น flushing บวกล้างแอร์ไม่ถอดตู้นะฮะแถมฟิลเตอร์แอร์และ อบโอโซนฟรีครับ ในชุดนี้ 3,990 บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจ inbox มาสอบถามได้นะครับสอบถามเวลา ในงานทำนะครับประมาณสัก1ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ รวมถึงสอบถามคิวได้ด้วยนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะเรื่องการล้างแอร์ไม่ถอดตู้รวมถึง flushing แอร์ด้วยนะครับแอร์เย็นแบบนี้ฮะดูแลแอร์กันยาวๆนะฮะขอบคุณมากๆครับ